ชมครับฤดูแล้งจะสิ้นสุดลงนะครับภายในเดือนเมษายนนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าฝนจะตกต้องตามฤดูกาลนะครับซึ่งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกมาเนี่ยในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมแล้วมาดูกันหน่อยนะครับว่าปีนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่มีฝนตกลงมามีพายุมากกว่าปีที่ผ่านมาหรือไม่ติดตามพร้อมกันกับพี่ลิซ่าได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณนิวเนี่ยอยากให้ดูภาพของเรานะคะเขียนไว้เลยว่าเตรียมรับมือกับพายุนะคะก็เพราะว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีความหวังมากกว่าปีที่แล้วนะคะซึ่งปริมาณฝนทั่วไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอีกนะคะแล้วก็ยังไม่มีพายุเลยสักลูกเดียวนะคะก็เลยทำให้ร้อนแล้วก็แล้งต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ก่อนที่จะมาดูว่าปีนี้จะมีฝนมากน้อยแค่ไหนเราย้อนไปดูปีที่แล้วกันหน่อยคุณผู้ชมภาพรวมฤดูฝนบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเราเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนนะคะก็คือช่วงกลางเดือนพฤษภาคมก็น่าจะคล้ายกันกับปีนี้นะคะยี่สิบสองพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยปริมาณฝนในภาพรวมน้อยกว่าค่าปกติถึงร้อยละห้านะคะแล้วก็น้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกก็คือตั้งแต่ หกห้าหกหก เนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆนะคะ เจอกับฝนทิ้งช่วงค่ะช่วงกลางเดือนมิถุนายนจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะคะจากนั้นเราเริ่มมีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุดก็คือระหว่างสิงหาคมและกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะฝนสิ้นสุดตอนไหนนะคะถ้าเป็นไทยตอนบนสิ้นสุดฤดูฝนเนี่ยช่วงกลางเดือนตุลาคมค่ะส่วนภาคใต้สิ้นสุดฤดูฝนนะคะก็ไปนู่นเลยค่ะกลางเดือนมกราคมค่ะส่วนพายุคุณผู้ชมปีที่แล้วนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีไหมบอกเลยว่าเกือบจะมีค่ะเกือบจะมีหนึ่งลูกคุณผู้ชมมาดูนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้คำว่าไม่มีพายุเคลื่อนเข้าไทยแม้แต่ลูกเดียวเลยค่ะแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งลูกที่เกือบจะเข้ามาแล้วนะคะแต่ว่าดันสลายตัวซะก่อนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็คือพายุที่ชื่อว่าพายุ Depression สิบสาม ดับเบิลยู นั่นเองค่ะเขาก่อตัวในทะเลจีนใต้ที่ฟิลิปปินส์นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นก็เคลื่อนตัวมาทางฝั่งตะวันตกนะคะมาอ่อนกำลังลงนะคะที่เวียดนามค่ะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วก็เคลื่อนตัวนะคะนี่อ่อนตัว ยี่สิบห้า กันยายนแล้วเคลื่อนตัวนะคะผ่านเวียดนามผ่านลาวเข้ามานะคะแล้วก็มายังประเทศไทยของเราก็นู่นเลยค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เลยทำให้ภาคตะวันออกภาคเหนือนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะขออภัยภาคเหนือมีปริมาณฝนตกเพิ่มมากขึ้นจากนั้นพายุลูกนี้ก็อ่อนกำลังลงแล้วก็ออกไปอีกนะคะไปยังฝั่งพม่าก็เลยเนี่ยแหละค่ะเป็นภาพรวมสถิติพายุเมื่อปีที่แล้วนะคะซึ่งโดยปกติแล้วคุณผู้ชมคะถ้าไม่มีเอลนิโญนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะต้องมีพายุปีนึงเนี่ยต้องมีอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม ลูกนะคะแต่ว่าปีนี้ประเทศไทยทั้งร้อนและแล้งจริงๆใช่ไหมคะเราเจอกับภาวะที่เรียกว่าเอลนิโญ ซึ่งตอนนี้อ่อนกำลังลงแล้วเข้าสู่สภาวะเป็นกลาง ซึ่งเราก็จะเจอฝนทิ้งช่วงกันไปก่อน จากนั้นก็จะเข้าสู่ภาวะลานิญาที่เราก็คาดหวังว่าจะมีฝนลงมาเติมความชุ่มชื้น บรรเทาความแห้งแล้งกันนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมทางสทนชนะคะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็คาดการณ์ว่าเราน่าจะได้พายุนะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสาม ลูกเข้ามาในปีนี้ตามปกติ